หลังจากนั่งรถไฟมาก็ถึงแล้วนะครับผมหน้าทางเข้าพระราชวังเชิญบุกนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรมั่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับผมของ vienna นะครับผม เป็นพระราชวังเชิงบุก สวยมากเลยครับ นักท่องเที่ยวก็ คนเยอะมากครับ ความสวย นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับผมในพระราชวังเชิญบุก น้ำเขียวใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสวนกุหลาบนะครับผม แต่เริ่มหมดฤดูแล้วนะครับ ใกล้จะหนาวแล้วตอนนี้ ดอกก็เลยน้อยหน่อยนะครับผม มีแต่ดอกแบบว่า ปกติมันจะแบบว่าเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ข้างพระราชวังเลยนะครับผม เดินมาเรื่อยๆก็มีสวนสัตว์ครับนี่ กรงพังพรหรือเปล่าครับผม แล้วก็นกเงือกขาวเนี่ย สวยมากเลยครับผม ออกมาให้เห็นตัวด้วยนะครับ บรรยากาศข้างนอกเขาก็จะทำเป็นแบบสวนเป็นป่าเลยนะครับผมที่นี่ คล้ายๆธรรมชาติจริงเลยนะครับผม ตัวนี้กลมกลืนกับหินมากนะครับ เขาพรางตัวนะครับผม พรางตัวจะคล้ายๆหินเลยนะครับผม แหมมีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อยู่ไหน นอนหมอบอยู่นี่ตัวนึงนะครับผม บรรยากาศ ภายในนะครับ นี่คล้ายๆปลาหมอปลานิลบ้านเรานะครับผม สวยมากนะผมพาเรียน นี่เป็น ปิรันย่านะครับ ปิรันย่าไซส์ใหญ่ เป็นแบบธรรมชาติมากเลยนะผม มียันแมงดานะครับ สวยมากเลยนะผมคล้ายๆอควาเรียมมินิอควาเรียมนะ ออกมาก็จะมีพวก ฟลามิงโก้นะครับปล่อยไว้แบบธรรมชาติเลยตัวแดงๆเลยนะครับผม เหมือนกำลังจะผสมพันธุ์กันนะครับช่วง ตัวแดง
So gleich am Fuß.
เป็นตู้ปลาทะเล มีครบนะครับทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะ มียันแมงกะพรุนเลยครับคุณ
โอ้
ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับผมเพราะไม่ได้ติดไมค์ไปนะครับผมกล้องเป็นเสียงโดยตรงจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ สวยมากเลยนะครับ
สีฟ้าสวยอ่ะนี่มันสวย
กินกล้วยเลยกินกล้วย สีฟ้าเนี่ยมันในนีโม่นะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นตู้ปลาใหญ่นะครับผมตู้ปลาใหญ่ น่าจะอยู่มาหลายปีครับตัวนี้
Wenn man genau hinschaut schon, aber ich glaube, wenn man nur so.
ตู้ปลาใหญ่
Man sieht die nicht. Man sieht die nur nicht.
ตู้แมงกะพรุนจิ๋วนะครับ สวยมากเลยครับย่อ จากทะเลมาไว้ในนี้ให้ทั้งหมดเลยนะผม ที่เราแบบว่าดูด้วย ตาเปล่าไม่เห็นนะครับ โอ้ส่วนมาตรงนี้คืออลังการเลยนะครับผม อยู่ใต้ท้องปลาช่อนอเมซอนเลยนะครับผมเหนือพาอาราไพมานั่นเองครับ ใหญ่มากอุโมงค์ขนาดเล็กนะครับผม สองตัวนะครับสองตัว โอ้นี่เป็นอนาคอนดาครับ อุ้ย ใหญ่มากเลยครับผม ตัวอยู่นี่นะครับนี่ หัวนะครับ หัวอยู่นี่นะครับผม ใหญ่จริงนะครับ เป็นตัวนี้ นี่ คล้ายๆตัวอีกัวน่านะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหญ่
Ja, der Film war das ist noch besser, ja.
แย้บ้านเราก็มีนะครับแย้
ต้นกระถินเนี่ยแม่ต้นกระถินเนี่ย โอ้ยเต็มเลยเลย
ตู้นี้สวยมากเลยนะครับผม เป็นตู้ธรรมชาตินะครับผม เป็นฝูงค้างคาวนะครับ
โอ้ย แพงแพงแพง
ล่างนี่ก็จะเป็นพวก ปลาครับตู้นี้สวยนะครับผม โอ้ย
ค้างคาว ตัวน่ะ
มีหลากสายพันธุ์เลยครับตู้นี้ อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อจะเป็นพวกค้างไอ้อะไรนะ
Touch.
ผีเสื้อ
Touch.
แอปไอเนี่ยถ่ายรูปเขาอะจะกลายเป็นไอ้นี่ไหมผีเสื้อ
Sag mal, dass es angeht.
เป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับผม เอามาแปะไว้ให้แบบว่า ออกกันตรงนี้ครับ เพาะตัวหนอนออกมาครับผม แล้วมาติดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะครับ สวยมากเลยนะครับผม อ๋อ นี่เป็นผลไม้ที่ให้ผีเสื้อมากินนะครับ ตัวใหญ่มาก ธรรมชาติสุดๆเลยนะผมในนี้ ธรรมชาติสุดๆเลยนะ เนี่ยคล้ายๆหินเลยครับผม ตัวใหญ่มากครับผม เมื่อกี้ทั้งหมดก็จะเป็นสถานที่เกี่ยวกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ มีทั้งน้ำจืด
ทั้งหมดนะครับ เป็นบ้านยีราฟนะครับผม
น้ำ เค็มต่างๆมากมายเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูสัตว์ข้างนอกกันนะครับผมว่ามีหลากหลายสายพันธุ์อะไรกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็น กรงแพนด้านะ เห็นตัวไหมเอ่ย เสียดายนะครับผมกรงแพนด้าน้องไม่ออกมาให้เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยตรงกลาง เป็นโซนๆไปนะครับ นี่เป็นกรงฮิปโปโปเตมัสนะครับผม ที่ผ่านมาก็จะเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนเป็นเกวียนนะครับผม ก็เดินมาตามซอกตามซอยก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายนานาชนิดนะครับ อย่างเสือชีตาก็ยังมีนะครับผม สวนสัตว์ที่นี่เขาจะเลียนแบบธรรมชาติของที่เขาอยู่แบบว่าจริงๆเลยนะครับ จะทำให้สัตว์ไม่ค่อนข้างเครียดนะครับผม ว่าจะมีกฎระเบียบในการนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม สัตว์ทุกตัวที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ เนื้ออะไรเนี่ยเต็มแน่นหมดเลยนะครับผม อย่างเช่นเสือตัวนี้นะครับผมมาดูว่าสวยไม่สวยนะครับ มีความสมบูรณ์มากเลยนะครับผม ตัวนี้ถ้ายืดยาวสุดก็ถึง 4 เมตรเลยนะครับผม ใหญ่มากเลยนะครับผมที่ผมเห็นนี่ จะมีป้ายบอกไว้นะครับผมว่าเสือตัวนี้จะขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม จังหวะโชคดีได้เห็นเสือเดินลุกขึ้นพอดีนะ ปกติก็จะนอนอย่างเดียวนะครับ สวยมากเลย โอ้ขนเขินมันวับ
Toi peso això.
นี่เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับผม คาบิบาร่านะครับผม เป็นสัตว์ที่อยู่ถิ่นฐานในทวีปอเมริกาใต้นะครับผม โซนป่าอเมซอนนะครับ ถ้าจะเห็นในสารคดีก็ตัวนี้แหละครับผมที่คอยโดนไล่จับ กินจับอะไรนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น prairie dog นะครับผม สัตว์มากมายเลยนะครับผม สวนสัตว์นี้ใหญ่มากนะครับ ที่ผมมาต้องใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะครับผม ถ้าจะมาสวนสัตว์ที่นี่นะครับ ต่อมาเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอไบซันนะครับผม ตัวหนึ่งก็เกือบ 700-800 กิโลถึงตันหนึ่งเลยนะครับ ใหญ่จริงนะครับ อากาศที่ผมมาเดินในวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับผมมีแดดออกไม่หนาวนะครับอากาศอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 25 องศานะครับผม ปกติที่นี่แดดจะออกยากมากนะครับในช่วงหน้าหนาว ถ้าพาเด็กๆและครอบครัวมาเดินที่นี่ก็ต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยนะครับผม เพราะว่ามีสัตว์เยอะจริงนะครับผมรวมทั่วโลกอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ต่อมานี่ก็จะมาเป็นโซนหมีขั้วโลกนะครับผมเดี๋ยวมาดูผมก็เคย
เกี่ยวกับขั้วโลกเหนือทั้งนั้นเลยครับผมเกี่ยวกับหมีขาวนะครับผม ก็จะเอามารวมกันนะครับมีความหมายมีเรื่องราวนะครับผม
นี่เป็นแก๊งเพนกวินนะครับผม ในที่อากาศหนาวก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับผมมีเพนกวิน ทางเดินก็จะเป็นแบบเดินวนเป็นเกลียวขึ้นไปนะครับผมทำเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์หมีขั้วโลกเลยนะครับ หาชมได้ยากมากเลยนะครับผมเพราะชีวิตธรรมชาติจริงหาค่อนข้างยากเลยนะครับตอนนี้ อากาศตรงที่ผมอยู่แถวนี้ก็จะค่อนข้างเย็นมากเลยนะครับผม เพราะจะทำให้เข้ากับบรรยากาศของหมีขั้วโลกที่อยู่ด้วยนะครับผมไม่งั้นรับรองอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับอากาศร้อน ความสมบูรณ์นี่ต้องมาก่อนนะครับผม
Der Bre denkt, er ist Löwe.
ต่อมามันเป็นหมีตัวนี้เหมือนเป็นละครเอกเลยนะครับผมยืนเกาะกิ่งไม้โชว์ตัวนักท่องเที่ยวเลยนะครับผม ลองสังเกตดูรอบๆนะครับผมการเลียนแบบถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทุกชนิดนี่ก็จะเป็นแบบว่าตามธรรมชาติที่เขาอยู่เลยครับ เป็นสวนสัตว์ใหญ่สวนสัตว์หนึ่งเลยนะครับผมใน vienna นี่ก็จะเป็นแก๊งเพนกวินนะครับผม
Già ci vanno pare.
นี่เป็นลิงอีกหนึ่งชนิดหนึ่งนะครับผมที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยครับผมมีความน่ารักเป็นพิเศษเลยนะครับผมก็ไม่ได้ดูป้ายนะครับผมว่าเป็นลิงสายพันธุ์อะไรนะครับ ตัวจริงก็ประมาณขวดน้ำโพลิตรขวดเล็กนะครับผมตัวเล็กมากเลยนะครับมีความน่ารักมากเลยครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นฝูงช้างแอฟริกานะครับผมมีตัวใหญ่มากเลยนะครับผมที่เห็นตอนนี้ ใหญ่จริงๆนะครับผมสวนสัตว์ที่นี่อันนี้ที่ผมเห็นนี่เป็นจุดนั่งพักนะครับผมเนี่ยผมเดินขึ้นมาเป็นบนเขาอีกทีนะครับสวนสัตว์ ต้องเดินขึ้นมาข้างบนเขาด้วยนะครับผมมีสัตว์ระหว่างทางให้ดูแบบตลอดทางเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบว่าถิ่นที่อยู่อาศัยบน เขานะครับบรรยากาศค่อนข้างดีมากเลยครับผมก็ได้ทำการออกมาทางข้างหลังสวนสัตว์นะครับผมเพราะเดินย้อนไปทางเข้าก็ไกลมากเลยนะครับผมตอนนี้ก็ออกมาแล้วอยู่ติดหลังพระราชวังเชิญบุกเลยนะครับทางออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตรงข้างหลังนี่ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับของพระราชวัง ให้นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกันจุดนี้เยอะมากเลยนะครับผม อากาศค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ต้องขออภัยพี่ๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม คลิปอาจจะไม่ค่อยไหลลื่นสักเท่าไหร่นะครับผม เป็นการทำคลิปยาวครั้งแรกนะครับพี่ๆ